อ้ำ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 ไอรินอ้ำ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 ไอวาอ้ำอ้ำโอ้ยอะไรแหละคะ
อาหารเย็นอาหารเย็น้
โตแล วแปดเดือนกว่ากินข้าวสองมื้อแล้วค่ะไอวาอ้ำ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 
น่าคิดอ่ะ
โอ้โหไอรินนะคะ
แปดห้าหนูออกไปแล้วนะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวค่ะเคี้ยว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 
หนูแปดเดือนนะแปดห้า
เคี้ยวนะคะเคี้ยวนะคะตาเป็นกำลังใจให้นะคะไอวาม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 าอืมไอรินนะ
ไอ้บ้าสู้เขาเร็วๆสู้ลินไม่ได้แล้ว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 
อ้ำชู้ชู้ ใครกินอิ่มก่อนแล้วจะมีอะโวคาโดป้อนต่อหรือจะกินกล้วยหรือจะกินส้ม อ้ำลูกอ้ำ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  อืม ยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์เหรอคะ ไม่ใช่นะ อืม ลินล่ะคะอ้ำอ้ำอ้ำอุ้ย น้องไอรินเก่งมากเอาไม่ทันใจไม่ยาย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 ไม่ทันใจไอ้บ้า อ้ำอ้ำ อ้ำ <laughs> ไม่ทันใจหนูเลยเหรอ หือ อ้ำอ้ำอ้ำไอรินอ้ำแล้วไอรินอ้ำแล้ว ไอวาล่ะไอวาอ้ำอ้ำหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวยายเอาน้ำมาให้กินมา
อ้ำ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 
อ่าอยากอ่ากิน
อ้ำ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 อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ้ำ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 หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะอ้ำ
ไม่ยังเลยอ่ะเนี่ย
งึบ
เออ
<laughs> มันไม่ทันใจเหรอคะโอ้เป็นอย่างนี้เหรอคะ อืมอ้ำอ้ำอ้ำ
นานเป่าแล้วทางนู้น
กินเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งเป่า เคี้ยวก่อนนะคะ
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายให้นี่นะเดี๋ยวน้ำมาแล้ว
อ้ำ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 น้ำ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  น้ำอ้ำเอ้ย นี่แหละอ๋อ แบบนี้เหรอ เขากินกันอย่างนี้เหรอคะกินข้าวอ่ะ อืมอ้ำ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  ไม่ทันใจไม่ทันใจยาย
เม้มปากไว้น่ะ
ไอ้ว่า
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ อ่ะจับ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 
อ้ำโอ้เก่ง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 
เกี่ยว
เดี๋ยวตามน้ำมาให้นะ ลินค่ะ อืม อืม อ้ามอืมโอ้ยยายไม่ทันใจ เขียวก็ได้นะลูกไม่ต้องรีบ
บดจนละเอียดแล้วมันต้องเคี้ยวแล้วกลืนโลด อ่ะมันเม้ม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  ว้ายายคนนี้มันเล่นอีกแล้ว
อ้าวขานั้น ลินค่ะ
กินไปนิดนึงก็เล่นแล้ว
มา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 อืมมาเก่งมากไอรินเกี่ยวมายัง ไอรินอ้ำโอ้โหเก่งจังเลยเก่งทั้งคู่เลย ผู้มากประสบการณ์ในการเลอะ
โอ้ย หมดมาก
ไม่ทันใจไม่ทันใจ แม่เอิญก็ป้อนไม่ทันใจ
เด็กคนนี้ไม่
ยายก็ป้อนไม่ทันใจไอ้วะ
ไม่อ้าเลยแหละ
วาวะ
ล่อให้มันอ้าปากเลย
ไอ้วะจ๊ะไอ้วะอ้ำอ้ำมามามา
เต็มมือ
อ้ำโอ้มากประสบการณ์ <laughs> เอาเต็มมือแล้ว เอามือขวาช่วยเข้าเหรออ้ำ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 พี่ไอ้วะ
คว้าช้อน
พี่ไอ้วะ ไอ้วะคะ หนึ่งสองสาม อ้ำอือหือ โอ้ยไอรินจะหมดแล้ว
แข่งเขาเร็วๆสู้ๆเร็วๆสู้ๆอ้าม
ไอรินจะหมดแล้วไอวาจะหมดยังไอวาก็จะหมดแล้วค่ะ อ้ำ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 โอ้รู้แล้วว่าอ้ำชอบอ้ำอ้ำอ้ำ
อ้าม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 
อืมออกจาก อ้ำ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 โอ้ย
มีก้น
ว้ายสู้ลินไม่ได้อีกแล้วหมด
เก่ง
อ๋อ
ค่ะ โอ้โหถ้ากินข้าวเขาเนี่ย
ยำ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 หมดแล้วเนาะ
ถ้านั่งกินข้าวน้องแฝด
ยำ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 
ขาล็อกไว้
ยำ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 
ข้าวแซลมอนนะคะข้าวแซลมอนไข่แดง
โอ้
บ้าเบิดแล้ว
แครอท
บ้อนเข่าไหม ลิ้น
มันฝรั่งบล็อกไว
น้ำหนูอยู่ไหน
บรอกโคลี เว้ย
นั่นแน่ แน
กินให้หมด
่ อ้ำเอ้ยไอวานี่เครื่องดีเซลนะเนี่ยแรงไป เออตาอย่าอย่าเยอะตาบอกอืมตาเอาใจช่วย เอาใจช่วยพี่ไอวา อีพี่ไอวาอ้ำอือหือโอ้ยายล้นไปยาย
โอ้เละตุ้มเป๊ะ ลูกบักเละ ไม่เลอะเท่าไหร่หรอกนิดนึง
เช็ดมองจมูกแล้วมันสิสืบเขานั่น
มันดิ้นยังกับอะไรรู้อะไรก็ไม่รู้น่ะ เสื้อผ้าเลอะเทอะหมดแล้วน่ะ
ยายป้อนไม่ทันหรือไงลูกดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เนี่ยดิ้นน้อง ดิ้นคักแท้ เอาแล้วพี่มา
โอ้ยใกล้จะหมดแล้วมามามาไม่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 
เน้มเน้มอ้ำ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 
มันแปดออกมานะเดี๋ยวมันมันไม่อยากจะกินแล้วน่ะ
ไม่หรอกช่วงที่เขาอ้าปากเนี่ยไม่ยังไม่ถึงไงเพราะมันงำปากแล้วมันก็
อ่าอ่ายายให้กินน้ำคำหนึ่ง
ถึงปุ๊บมันงับโลดปากน่ะ
เออ อืม ต้องถึงต้องอึบนั่นแหละ
ไม่อ้ารอ
เออไม่อ้ารอ โอ้ยเก่งจังเลย ชอบเหรือคะแซลมอนเนี่ยปลาแซลมอนกับไก่แดงเนี่ย
หมดแล้ว
ไอริน อืม
หมดแล้วค่ะ
ขา
ลินจะช่วยวาเหรอคะ
ขา หืมจะช่วยมาเหรอคะ
ช่วยไหม
หืม ทันทันแต่ว่า ทัน
ไม่ไม่วาต้องกินให้ทันเพื่อน
หมดแล้ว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 ค่ะ
น้ำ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 
เออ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 เศร้าบ่อื่น
ทำอย่างนั้น
อืม
มันชอบทำอย่างนั้น มันชอบทำอย่างนั้น เอาไอ้อย่าง
กินส้มกินผลไม้นะอ้าวอ้าว กินข้าวเราไม่ค่อยอ้า อะไรคะ
เอาอีหล่าอยากบ่บ่หนูบ่อิ่มบ่ลูก
อันนี้อิ่มแล้วไง
อ่ะอ่ะ
น้ำมูกอะไรบนน่ะ
ไหนค่ะ ไปไป
ไปเอาผ้าชุบน้ำให้หลานหน่อย เอาเขากินบ่ละได้ละล่ะ นางนางนาง นางไม่อิ่มเหรอ
หมดแล้ว
เบิดแล้วไปเอามะละกอไปกินไป
เกินละเกินละ เกินละ
จะกินบ่เอิญ
เกินเบอร์
อืมอืมอืม
เกินเกินเกิน น้ำหนักเกิน ไปกินข้าว
หนูจะเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรหมดแล้วพอ
ไปกินข้าวข้างล่างมาลูกปลา กินน้ำหรือยัง
น้ำแล้ว เอินไป เอาตะพรเอานั้นมาให้หน่อยได้ไหมผ้าเออนี่เช็ด ผ้าอ้อมผ้าอ้อมชุบน้ำดีกว่า
อิ่มแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ หมดทั้งคู่เลยหมดทั้งพี่ไอวาน้องไอรินเลย
กินแค่นั้นแหละลูกตอนเย็นต้องกินเยอะมัน
เก่งมากเลยค่ะ น้ำก็กินหมดแล้ว
อ่ะจ้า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 
ไหนตัวของเล่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาติดให้
แม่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 
เดี๋ยวตามมาติดให้เดี๋ยวตามมาติดให้
อาพรไปเอาผ้าชุบน้ำมาให้หลาน เช็ดปากหลานเนี่ย
อาจ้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 า